ก็จะไปอยู่หม้องอื่นแค่นั้นเอง เพราะมันไม่ใช่สัตว์ประหลาดเด็ก ไม่รู้เรื่องอะไรเลย กฎหมายคุ้มครองเด็กไม่มีแล้วเหรอ หรือยังไง เนี่ยค่ำค่ำคืนก็จะมาฝั่งนี้ คืนนี้เหมือนกันดึกดึกดื่นๆมันจะพากันเอาดงเอาเด็กหรือเปล่า วิ่งไปวิ่งมาหรือยังไงหรือเอาไปซ่อนในปุงป่าอ้อยเนี่ย เป็นแท็กทีมไง เออแล้วก็กลั่นแกล้ง ว่าลูก เป็นกะกาลากินีบ้านเมืองกับพ่อมันหรือเปล่า อืม เลยกลั่นแกล้งยัดข้อหาไป ที่ไหนได้ลูกผมก็ถอนได้นะเด็ก ใส่ไม่เป็นหรอก มีหลายอย่างด้วย ผมเป็นคนผูกให้เอง อืมพอหลอกใช้เด็กแล้วก็กลางคืนก็เอาเด็กไปทรมานทรกรรมอะไรมั่วซั่ว ที่ปักหมุดไปนะครับในไลน์ ช่วยอะไรแบบนี้ ช่วยกันมันไม่ช่วยแบบนี้หรอก ชอบเหมือนกันแลกชีวิต อืม พยายามจะปิด ให้เรื่องมันเงียบ ไม่ได้บ้านะ เดี๋ยวพวกลูกท่านเหมือนกันล่ะ ก็จะโดนเหมือนผมดูดิที่อยู่บ้านลูกผมยิ่งหนักถ้ามีรถผมไปหาลูกแล้วเนี่ย รู้ว่าลูกอยู่เนี่ย ออกไปก็เอาไปวางไว้ เวลานั้นก็จับเหมือนเดิม ต้องใช้อำนาจอะไรสักอย่าง